Time to play the game! It's all about the game and how you play it, all about control. And if you get
เมียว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 อ้าวสวัสดีครับกับผมรายการ DEMON X PLUS CastGame กับผม ZoomPower นะครับเมียวก็กับผมวันนี้จะมาเล่นเกมอะไร <laughs> ก็นี่คือเกม Colina ก็ Colina คล้ายๆกันนะครับออกเสียงไม่เหมือนกันนะเมียวก็ประมาณคือความหมายอะความหมายเดียวกันแหละ <laughs> Colina Colina ก็ว่าไปเมียวก็เราจะเข้ากันเรื่องเลย เฮ้ยจะดีเหรอเออใช่สิจะเข้าไปเล่นแล้วจะเสียเวลาทำไม โอเคเมียว
Colina. Um nome comum. Um lugar comum. Era isso que pensava enquanto subia aquele lugar com os meus pais. Até hoje, não entendi o motivo de minha avó morar lá sozinha. O lugar mais perto com algum sinal de civilização era uma pequena vila que existia na base da colina. Mesmo sabendo disso, quando meus pais botavam na cabeça que queriam visitá-la, não havia nada que os fizesse desistir. Não é que eu não gostasse dela, eu só não gostava do lugar. Era um tédio, não havia nada para fazer, nem mesmo celular e internet funcionavam lá. Sem falar que aquele lugar às vezes me dava um pouco de medo. Tudo corria bem, igual a todas as vezes anteriores que íamos visitá-la. É, corria bem até chegarmos. Não havia nada lá, uma escuridão total. Por sorte, meu pai sempre tinha uma lanterna no porta-luvas. Caminhamos para dentro da casa, e foi quando tudo aconteceu. Corre! Corre! Foi quando senti alguém me empurrando para dentro do armário. Era meu pai.
เมียวเราก็มาเจอสถานที่มืดตื้อๆอีกแล้วครับท่านผู้ชมเมียวก็ เฮ้ย ก็เล่นเกมแบบนี้จนแบบรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเหมือนเป็นพี่แฮกกับพี่เจนยานทิพย์ไปแล้วนะเมียว อุ้ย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 ให้ตายสิไม่ กูจะเอาไปฉาย มึงไม่ให้กูเหรอ จะดี ถ้ากูไม่หยิบไปฉายกูจะรู้ว่ามึงเป็นตัวอะไร เอานะ เอานะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร โอ้ยเมียว โอ้ย มันคืออะไรเมื่อกี้ รู้สึกจะเห็นแวบๆ โอ้โห มาถึงก็เล่นซะแล้ว ฮะ ไฟฉายมีแบตหมดด้วยเหรอ โอ้ตาย พระเจ้าจอร์จซาร่ามันบ่อยยอดเยี่ยมเลย อ๋อ ยังมีถ่าน โอเค โอเค แล้วเราก็ต้องรีบหา สืบสาวออกจากที่นี่ให้ได้สินะ เมียว โอเคได้ เมียว ก็อันดับแรกตั้งสติ สติต้องมาก่อน เราถึงจะทำภารกิจสำเร็จ โอเค ก็อันดับแรกเราก็ต้องหาข้อมูลว่า เออ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราจะออกได้จากที่นี่ยังไง โอเค เมียว ก็ดูถ้าที่นี่ก็จะมีแค่ไฟฉายกับถ่าน ก้อนหนึ่งที่เราให้เรา จะออกจากที่นี่ ก็ ทางตันนะครับ ไม่มีอะไร เลี้ยวซ้าย เมียว อ่า เจอโน้ต เจอโน้ต ก็ต้องเก็บ พี่โน้ต อุดมแต้พานิชนะครับ อ่า เก็บ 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 อ่า เออ เย่ เออใช่ไหมโอเค โอเค อ่า จบแล้วนะครับ เฮ้ย อะไร อะไรมันมั่วๆ โอเค <laughs> ไอพี่แมวผี ZoomPower บ้าไปแล้ว <laughs> มึงอ่านอะไร มึงเข้าใจนะเมียว ก็ ก็อย่างที่เห็นว่าเป็นโน้ตก็พอนะฮะ เพราะอ่านไม่ อ่านไม่ออก เฮ้ย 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 อะไร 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 โอ้ยตาย โอ้ย ชิดกำแพงไว้ก่อนเลย ก็เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปแล้วนะครับ เตรียมตัวยังครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไม่พร้อมก็จะเข้าแล้วล่ะ เดี๋ยวทานหมด เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ขนลุกกับเพลงไงแหละ โอ้ย ไฟรถนี่หว่า โอเค เจอตู้หนึ่งใบ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ฮะ อุ้ย อุ้ย โอ้ อุ้ย มาเป็นตัวตัวเลย นี่ถ้ากูกินปลาร้าก่อนกูจะเจอเป็นตัวตัวนานมาก นี่กูเข้าห้องมาแป๊บเดียวเจอเลยอ่ะ อุ้ยตายดิ เจอถ่าน ถ่านเก็บถ่าน ไม่มีถ่านเนี่ยเดือดร้อนนะเนี่ย ก็ เรารู้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นคืออะไรอะครับ ฮะ เราจะอ่านโน้ตเลย จริงอ่ะ อ๋อ โอเค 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 จบแค่นี้นะครับ โอ้ย ให้ตายดิ ก็ โอ้ย ผมสวยสวยนะ มึงมาชมผมเลยตอนนี้แล้ว นี่กำลังหน้าสิวหน้าขวาน โอ้ย รูปแต่งงานกัน โอ้ย จะดูไปถึงไหนแล้ว แบตมีจำกัดนะวิ่ง โอเคนะครับ เราก็จะเดินสำรวจต่อนะครับ ที่สำคัญขอให้เจอแบตเตอรี่ แบตทานนะแบตทาน โอเค โอเค สำรวจ สำรวจ เอ่อ รูป นี่เป็นรูปต้นไม้ป่าไม้ธรรมดานะครับ เป็นพื้นน้ำ อ่า โอเค เราก็ดูพอสมควรแล้ว เดี๋ยวแบตรถ อันนี้รู้สึกเป็นสวนหน้าบ้านเราหรือเปล่า เออ แต่บ้านไม่น่าจะมีสวนอย่างนี้นะ โอเค เราเดินมาปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห เปิดรอเลยเว้ย โอเค เราก็จะมาสำรวจตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอะไรครับ ห้องรับแขก เห็นมีโซฟาไง ดูท่าจะใช่ด้วย โอเค กับสตูดิโอยี่ห้อเก่านะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะฮะ อยากให้มีฐานนะ อยากได้ฐาน โอเค กระโดดข้ามโซฟาแม่งเลย โอเค เรานี่โคตร โคตรไม่มีมารยาทเลย เมียว โอเค เราเข้ามาในห้องแล้ว เมื่อกี้รู้สึกนี่คือช่วงเยื้องๆอะ โอเค อ๋อ รูมันมองผ่านตรงนี้ได้ อุ้ย เดี๋ยวมันโผล่มายุ่งเลย เจอถ่ายแล้วครับท่านผู้ชม เมี้ยว โชคดีไป เราก็เก็บได้อีกก้อนหนึ่งครับ เก็บสิครับ เก็บ ประตู กูจะออก เมี้ยว Open the door Oh no โอเคนะครับ ก็ประตูไม่ยอมเปิดให้นะครับ เราก็ต้องอยู่ในนี้จนกว่าจะหาทางออกได้ เมี้ยว โอเคนะครับ เอ่อ ทางขวาเราสำรวจไปแล้วครับ เป็นห้องรับแขกนะ โอ้ย ก็เราก็จะ เมื่อกี้เราเลี้ยวมาทางตรงมานี้เลี้ยวขวาเราต่อไปก็ซ้ายนะครับ ไปซ้ายเลย ทางซ้ายจะมีทางให้เข้าสองทางนะครับ เราก็จะเลือกเข้าทาง ทางขวากันหน่อยนะครับ โอเคครับ ทางขวา เจอถ่านอยู่ชุดหนึ่งครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ไม่ลดนะ ก็เราก็ยังจะไม่เก็บนะ เราก็จะสำรวจไปก่อนจนกว่าแบตเตอรี่มันจะลด โอเคไหมเมียว เราก็ นี่ถ้าอยู่ในสถานที่แบบนี้จริงๆ ตอนนั้นนะฮะ ป่านนี้คงเก็บถ่านไฟฉายใส่กระเป๋าไปแล้ว นี่ก็เป็นก๊อกน้ำก็ดูรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นห้องครัวนะครับ มีจงมีจานเรียบร้อย พร้อมเสร็จสับกินข้าวนะครับ กาแฟต้มพร้อมแล้วครับ ก็ไม่อยากรู้นะครับว่าใครเป็นคนต้ม <laughs> โอเคนะเมียว ก็ โอเค ถ่านลดเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะเก็บถ่านใส่ไฟฉายกันเลยเมียว โอเค เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย เราจะไปไหนต่อดีอ๋อซาร่า โอ้ยจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย เออซาร่าอยู่ไม่ไหวแล้วอะห้องมันแบบว่าขนลุกสุดๆ ขนลุกตูด อุ้ยอุ้ยเอ้ย โอ้ยอย่ากรีดอย่ากรีดเก็บอาการไว้ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราแต๋วแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตั้งสติ สติมาปัญญาเกิด โอ้ย โอ้ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมชอบเออ โอเคนะครับ ก็อ่านจบแล้วนะครับ ก็คงจะบ้าเพียงไหนไว้ซูม โอเคครับพอผม ZoomPower ครับ รายการ Demon Plus ก็ขอลาไปก่อนนะ มึงจะรีบไปไหนเมี่ยวบ้าไปแล้ว บ่นไปเรื่อยฮะ ก็ยังไม่ไปไหนนะ ก็ล้อเล่นนะ ก็ก็กลัว โอเค นี่รู้สึกจะเป็นตู้กับข้าวเก่าๆนะครับ ก็นี่เป็นโต๊ะอาหารหรือโต๊ะอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะ นี่มันวิ่งไม่ได้นะครับ ถ้าวิ่งได้วิ่งไปแล้ว วิ่งไม่ธรรมดา วิ่งเตลิดเปิดเปิงฮะ เฮ้ย ถ่านรถขีดหนึ่งแล้วครับ ต้องรีบแล้ว ก็มีห้องห้องหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีห้องแล้วครับ เราก็จะเข้ากันเลยนะครับ อ๋อ สาวเจ๋ไหม โอ้ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ก็ดูท่าก็จะไม่มีคนอาบน้ำนะครับ อ่า ตกใจอะดิ ก็ดูว่างเปล่านะครับ ก็โอเคฮะ ดีแล้วครับที่ว่างเปล่าฮะ อย่ามีอะไรเลยฮะ ขี้เกียจเคลียร์ฮะ ก็ถ้าวิ่งก็คงวิ่งหนีไม่ทันนะ ปากประตูหลังประตูก็ไม่มีอะไรนะครับ เปิดประตูจะออก เดี๋ยวไม่ใช่หันไปพรวด เปิดไม่ได้นะครับ แมว เราก็จะสำรวจอีก เพราะว่าอาจจะมีอะไรหลงเลืองค้างอยู่ที่ใดแห่งหนึ่งในในนี้ ก็เราก็จะกลับมาที่ห้องครัวนะครับ เปิดตู้เย็นกินปลาแซลมอนสักตัวนะครับ เมี่ยว ชั้นวางของสวยสวย เฮ้ย เมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราออกไป มันมีปะ ไม่มีใช่ปะ เมี่ยว โอ้ย โอ้ย อ่านแล้วขนลุก ไม่เกี่ยวเลย เฮ้ย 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 โอ้ย ตายแล้ว เมียว ก็สำรวจเลยก่อนนะครับว่าจะเจอกระดาษโน้ตอะไรที่ไหนหรือเปล่า ก็ดูถ้ามันจะไม่วางตรงโต๊ะหรืออะไรให้นะ ส่วนมากจะวางตรงพื้นนะ เฮ้ย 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 อะไรลอยไป เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ขาอ่อน โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตั้งสติก่อน อุ้ย ขนมันลุกจริงอ่ะ โอ้ย แบต แบตจะหมดแล้ว ต้องรีบเก็บละ อย่าเพิ่ง โอเค โอ้ย จบ จบ อ่านเรียบร้อยแล้ว จบ โอเค แบต แบตเหลือน้อยแล้ว ไม่ไหวฮะ โอ้ มันขนลุกอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ ใครอ่ะ โอ้ โอ้ ฮัลโหล ไฮ เออ เราไม่รู้จักตัวเองนะ อย่านะ อย่านะ อย่า โอ้ย โอ้ยมันออกมาเป็นตัวตัวแล้วอ่ะ โอ้ยพระเจ้าโอ้เลือดเลือดเลือดไม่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 เอาไม่ดูไม่ดู โอ้ยพี่ก็ยืนขวางเหลือเกินหล่อเลย ชิบหาย อย่าทำหน้าตาน่ากลัวก็พอ โอเคครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ยไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วไปดีกว่านี่ถ้าไม่ติดว่าแบตจะหมดนี่ ภาคยาวเลยเนี่ย แบตจะหมดแล้วโอ้อยู่กับตึมเลยอะ โอ้พระเจ้า เฮ้ยเฮ้ย ฮะ แบตจะหมดแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย
Você não terá escapatória,
โอ้
assim como sua avó não teve.
อะไรอะไร
Todas as gerações dessa mulher serão dizimadas para pagarem por seus crimes.
บูฮู บู เป็นบท อะไรวะ
Eu era apenas um andarilho.
มันบอกว่าอะไร อะ
Essa mulher me acolheu, prometendo comida e um lugar para dormir até o dia seguinte.
มันบอกวันนี้เอ้ ยไม่ใช่มันบอก บ้านนี้กูอยู่ มึงเดินมา
A comida estava ótima, mas também havia algum tipo de sonífero nela.
อะไรหมดเลย
Eu apaguei, e quando me recolhi já estava preso.
หัวก็ไม่ ดี
Me debati
มันบอกอยากกินปลาสลิด
e gritei, mas ninguém podia me ouvir. Foi quando ela começou, usando aqueles instrumentos, iniciou a tortura.
วันนี้กูกินนมมาตั้งนานกูยังไม่สูง
Quanto mais eu gritava de dor,
สมัยตอนมาเรียน
mais ela continuava. Ela sentia prazer em fazê-lo.
อะไร แม่มันทำให้กินแม่มันทำสังกะสีให้กินเห
Eu não fui o único.
รอ
Muitos passaram pela mesma situação, e agora criamos forças para nos vingarmos de todos.
ตัวกูก็เลย สูง แต่ทำไม รู้สึกว่าไม่มีขา
Mas este amuleto irá me proteger.
แล้วมึงแดกอร่อยไหม
<laughs> Não seja ingênuo.
<laughs> โอ้ยหมาไม่
Este amuleto nunca protegeu ninguém.
แดกเลย มึงลองกินบ้างไหมล่ะ
Ele serve apenas para os humanos entenderem o que digo.
ให้ตายสิ
<laughs>
<laughs> อร่อย สุดๆเดี๋ยวกูจะทำให้กินโอเค
É o seu fim.
แบตมึงเอาแบตให้กูบ้างดิเอาแบตอะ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  โอ้ย โอ้ย ก็ โอ้หนักเลยหนักหนัก เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งตามมาอยู่มะเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับก็พยายามมองตามกำแพงไปเรื่อยฮะ พอตอนนี้ไม่มีอะไรช่วยแล้วนอกจากกำแพงอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย game over ตายเลยแม่งตามมากัดทั้งหลัง โอ้ยโอเคกับผม ZoomPower กับรายการ DEMON X PLUS โอ้ย ก็จบกันได้สักทีนะครับก็ขนลุกตูดหมดแล้วโอเค กับผม ZoomPower กับรายการ DEMON X PLUS ก็ขอลาไปก่อน เมื่อกี้รู้สึกจะพูดไปแล้วนะเมียวโอเค โอ้ย